ครับสวัสดีครับ เจอกับ
ชอบไหมแมงกะบี้ดูแล้วชอบไหม
ผมเหรอครับ
ชอบไหมหลังนี้ดูแล้ว
ก็มีความสะดวกสบายอยู่ เพราะว่า
เออ
อืม อย่างน้อยนะครับ ข้างหน้าเราก็สามารถนั่งนั่งได้
นั่งได้สวัสดีครับสู่สุขคนครับมื้อนี้กะ
เอาหลังบ้านก็
พาแมงกะบี้ไปเบิ่งบ้านเช่าครับ นี่ครับ นี่กะ หลังบักง่ายเลยฮะ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับผมปูนแดงฟิล์มนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ บ้าน
ห้องไร่
ครับคุณยาย
เรือคำ
ขออย่าทายเด้อ
บ้านห้องไร่
ครับ อันนี้บ้านห้องไร่บ่
จ้า
ครับผมอืม
วันนี้พี่มานาก็พาผมมาดูห้องเช่านะฮะสวัสดีครับยายสวัสดีครับ
แต่ว่ามันก็เป็นสองชั้นอยู่ จ้า
อันนี้คือคุณยาย
ขออนุญาตถ่ายเนาะนะครับขออนุญาตก่อน
จ้า
คุณยายใจ
คุณยายใจเนาะอ่า
เป็น เอฟ ซี ติดตามพวกเราด้วยนะ
อ้าวคุณยายสวัสดี
จ้า เบิ่งอยู่
เออ
อาเบิงอยู่นะ
เจ้าก็เบิ่งคือกันแต่ว่าข่อยคอมเมนต์บ่เป็น
อ่า อืม
เออ
ครับผม
เอาไปได้ไหมเนาะรถ
ได้อยู่
อ่ะได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ยายคนนี้เราก็ตอนนี้มาอยู่เราคือบ้านเดี๋ยวแก่ออกเขาคือบ้านเดี๋ยวมาเอา
อ๋อมีสายเน็ตพอมาเนี่ย
อ๋อมีสายเน็ตด้วย
นี่
เอฟ ซี
นี่
โอ
นี่ครับสายเน็ตสาย้เน็ตนะครับนี่
ก็คือบ่ได้เอาออกได้จังได
หลังใหญ่มากเลยครับทุกคน
ว่าถ้าจะต่อไม่เอาเขาไม่ก็บ่
ครับ
หลังใหญ่มากเลย
เอ่อวันนี้ยายอ่า
นี่สองชั้น
นะฮะ
คุณได้ใจพามาดู
ครับแต่ว่าเรายังเข้าไปดูข้างในไม่ได้ใช่ไหมหรือไง
วันนี้คุณยายใจ
จ้าเข้าไปดูไม่ได้แต่ยายไม่ได้เป็นเจ้าของเป็นเพื่อนเพื่อน
โอเค อืม
เป็น
ของ
เป็นเพื่อนนะ
เป็นเพื่อนบ้าน
จ้าเป็นเพื่อนเขา
ครับผม
เพื่อนบ้าน
แบบที่ว่าเจ้าของเจ้าของบ้านหลังนี้มันอยู่อุบล
ครับ
แต่ว่าป้าเป็นน้องไผ่ของป้าแก้ว
โหดู
ครับผม
ป้าแก้วนี่เป็นเพื่อนกับยาย
นะ
บ้านนี้หันลูกลูกป้าแก้วนั่น
อ๋อ
อืม
เพิ่นเพิ่นพาผู้ใดก็คือว่า YouTube นี่แหละมาเบิ่งเทื่อนึงแล้วล่ะ
อืม
แม่ยิ่ง
อ๋อ
คืออีหยังนี่ล่ะที่ละวันบ่หรือว่าผู้
อ๋อพี่
พี่ละวัน
ใดประมาณนี้ล่ะไปเบิ่ง
ครับ
อ๋อ
ตรงที่ เจ้าพร้อม
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าตรงนั้นเพิ่นว่ากลัวอันตรายตอนนั้นเขาพาไหนจับบักอันมันกินยาอันมันอาละวาด
ผม อ่า
ครับ
ว่าได้อาละวาดเฮียนอื่นดอกอาละวาดอัน
ครับ
เฮียนเขาแหละ
ครับ
อิหยังนะ
อืม
แบบนี้หัน ก็เลยว่าบ่อยู่บ่ได้กลัวอันตราย เพิ่นว่าก็สิรู้จักลูกสาวพาไปล้างแผลนี่แหละ
อืม
บ้านนี้ยายดอกก็เลยเพิ่นว่าเพี้ยนมาพาเราไปเบิ่งไงเด้อบ้านนี้เพี้ยนว่า
อืม
ก็
หนูจะได้พาแม่ไปล้างแผลก่อนเดี๋ยวไป
ตอนนี้ผมพาแมงกะบี้มาดูบ้านเช่าครับทุกคนกำลังหาบ้านเช่าหลังนี้ก็ราคา
ให้แม่
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ
ตอนตอนขากลับมาไปล้างแผลเพี้ยนถามว่า
นะครับซึ่งเจ้าของเขาอยู่ที่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ
เพิ่นกลัวอันตราย
แต่ถ้า อ่าแมงกะบี้ดูแล้วชอบนะฮะ
อันนี้คือเป็นบ้านสองชั้นเนาะ
ก
สองชั้น
็
ก็
เขาอ่าคุณยายก็จะพาไปเอาเบอร์
ข้างนอกก็จะมีแบบว่า
กับญาติพี่น้องของเขาเนาะแล้วก็ติดต่อพูดคุยกัน
จอดรถได้เนาะ
ได้
เรื่องการเช่านะครับ
ครับ จอดรถได้ข้างหน้าอาจจะมีหญ้ารกหน่อยก็ตัดได้
เออตัดได้ค่ะ
นะ ก็ธรรมดาแมงกะบี้คนไม่ค่อยอยู่ครั้งแรกเนี่ยก็จะอย่างตลกจะลกหน่อย
แต่แต่นี้ผมยังถือว่าอ่าบ้านอ่าอยู่ในชุมชนนะแล้วก็
เออ
ก็รักษาความสะอาดง่ายอยู่เพียงแต่ว่าอ่าไม่มีใครอยู่เท่านั้นเอง
รถ เราก็มาจอดข้างบน อืม
อืม พอการ
นะครับ
จ้างเขาตัดให้ก็ได้
อืม
หาที่บาทแล้วก็ตัดดอกพญานาว
ข้างข้างหลังเนี่ยก็รถเข้าไปจอดได้ปะครับคุณยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ขออนุญาตถ่ายเอฟ ซี นะ นะครับ
ข้างหลังกับข้างนั้นแล้วส่งหน้าซื้อบ้านเจ้าแล้ว
โอ้ นี่หน้าบ้านคอย
ก็ได้ทางทางแล้วก็ครับก็ไปจอดแล้วก็ได้
อ่าเป็นเป็นบ้านสองชั้นแบบนี้นะครับ
เออ นี่ฮะ อย่าหกแน่แล้ว
ผู้ใหญ่มากนะ
รอเบิ้งข้างบ้านก่อน
อยู่คนเดียวนี่แบบเหมือนเป็นครอบครัวเลยอ่ะ
บ่บ่แต่ว่าหน้าต่างบ่ค่อยดีคันบ่แนวมาตีดามเอาเท่านี้ล่ะแนวบ่ดีนั่น
ครับผม นี่ฮะ โอ้ฮะ
มันแตก
ก็สรุปก็คือ
เอานี่เด้พระเจ้า
เอานี่เด้
มันดึงบ่ออกโอ้อันมันบ่นั่นตัวแต่ว่าถ้ามันนั่นเจ้าก็อันหาเขามาตีเล็กไล่
เอา เอามี
อืม
ตีอันตีไม้ดามใส่สิก็ได้
อ๋อเข้าใจก็คือ หน้าต่างมันมันนานแล้วก็มันมีใครอยู่
อ๋อ มันเป็นห้องนะแมงกะบี้
เอาซองเบิ่ง
เป็นห้องเป็นห้อง
ทานโทษฮะ
ซองเบิ่งเอาเฮาบ่ได้
ฮะมันเป็นห้องฮะ
ก็ เป็นห้องเป็นห้อง
เออมันก็ดีนะแมงกะบี้ของพี่ไม่มันเป็นมันของพี่มันเป็นโล่งเลยนะ
ฮะ
บ้านมันเป็นโล่งเลยแต่ว่าของ
แต่ว่า
อืม
เออ
เราอยู่คนที่ใหญ่ไปเราก็เอาเตียงไว้ในนี่เราก็นอน
อ่ะ อืมขออนุญาตถ่ายนะ
ตรงๆกับข่อยนี่แหละ
เออ
นะครับ
โหแทบแมงกะบี้อยู่ก็อยู่ใกล้กับคุณยายใจเลย
แนวทาง
จ้า
นี่บ้านอันนี้บ้านคุณยายใจเนาะ
จ้า
โอ้เนี่ยเห็นไหม
โอเคครับอันนี้คือหน้าต่างมันอ่ามันเปิดได้นะครับแล้วก็ยายใจก็บอกว่าอ่าขายได้นะ
เออนั่น เขาเขาบ่ เขาบ่ล็อก
นะครับก็นี่ครับก็โอเคเลย
เท่านี้ล่ะมีด้านเดียวนะครับนั่นตรงนั้นละฟองนั่น
ก็คือใหญ่อยู่นะคือมันเป็นลักษณะนะครับบ้าน
ถ้าเขาอยู่เขากับฟันเอาทางเอานั่น
ครับผม
บ้านบ้านปูนกึ่งไม้บ้านไม้กึ่งปูน
ค่ะ
ก็อย่างนี้นะ
นะครับแต่ว่าหน้าต่างอาจจะมีการชำรุดเพราะว่าไม่ได้อยู่นาน
ทางอีสานเขาจะอย่างนี้แหละนะครับ
นะครับ
แต่ว่ามีคนเช่าอยู่แล้วเราก็อยู่กับหลานสองคนเราบ่มีผู้ชายเราก็บ่ได้เฮ็ดจังซี่นะเราอยู่
มีต้นกล้วยอยู่เอฟ ซี นะอันนี้เป็นข้างๆนะครับ
อ๋อ
ข้างๆเขาเรียกรั้วนะฮะรั้ว
ก็บ่ได้เฮ็ด
เดี๋ยวยังเวิ้งข้างๆกันครับผม
ก็ไปไปไม่ได้แล้ว
วันนี้ก็อยู่ที่แมงกะบี้ครับว่าเขาจะชอบไหมเนาะส่วนตัวก็พามาดูแล้ว พอดีเมื่อเช้าคุณยายใจเนี่ยก็ได้ติดตามพวกเรามา
เราบ่ได้คนถามว่าไหน
ดูคลิปดู อ่าช่อง YouTube ต่างๆนะครับก็ไปหาแอดมานาอย่างที่เล่าให้ฟังสองรอบ
มี
นะไปหาที่บ้านแล้วก็มาให้กำลังใจที่บ้านนะครับ
อ๋อ
แล้วก็
ครับผม
ก็เลยบอกว่ามีบ้านเช่าอยู่ที่นี่หลังนึง
ที่แบบว่ามีบ้าน
ถ้าอยากจะมาดูเนี่ย
เราอยู่ก็อยู่ไป
มีหรือมีคนหาอยู่ก็มาเดี๋ยวคุณยายจะมาจะบอกว่าหลังไหนอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยเห็นแมงกะบี้หาบ้านอยู่ ผมก็เลย นะฮะก็เลยเอ่อพามานะครับพาแมงกะบี้มา ถ้าถูกใจยังไงก็เอาค
ข่าว่ว่ามันอยู่ใกล้สะดอกเลยย่างไปหา
อยว่ากัน ข้างๆบ้านก็เป็นอันนี้ฮะเป็นผัก
ครับ
ผักเขาเรียกว่าผักอะไรอันนี้เอาไป
อุ้ยอันนี้มันผมชอบเลยนี่ก็คือ
เออ
ใบชะพูครับ
อ๋อใบชะพู
พักเลิศ
ผักอีเลิศมันเท่าละ
บ่อึดบ่อยาก
อืม อันนี้แหละใบใบชะพูเอฟ
อืม
ซี นะฮะ
เออกินกับซุปหน่อไม้กินกับ
เออ
อันนี้คือผมชอบที่เขาเอาไปแกงหอยอะ
อ่าออมหอย
ตัวเนี้ย
เป็นยังไงแมงกะบี้ถูกใจไหมไม่เอ็ม
แล้วอัน
ไม่เลย
ถูกใจไหมบ้านหลังนี้
ถ้า
ก็โอเคเลยนะครับพี่แต่ว่าอ่าเราก็ไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะ
โอเคอยู่เนาะ หลังหลังบ้านจะจะติดกับหน้าบ้านพี่นะ
บ่ ตรงกันกับหน้าบ้าน
ฮะ เอ้า
ตรงบ้านหลังบ้านหน้าบ้านพี่อยู่ตรงเนี้ย
อะไร
เนี่ยเห็นไหมเห็นหลังคาบ้านพี่เห็นไหม
เอามันมันติดกันเหรอครับ
อยู่ฝั่งมันจะออกมันมันจะ
มันมันเป็นอีกซอยหนึ่ง
อันนี้ซอยอัน
อ๋อ
ซอยสอง
นี้ซอยยังกับอันนี้ซอยสอง
จ้ะมาหน้าซอยสาม
อ่า
ผมอยู่ซอยสาม
จ้ะ
ฮะ
อ๋อมันมันติดกัน
จ้ะ
คือตรงตรงกันเลย
ตรงกันข้ามเลย
ตรงกันเลยตรงกันกันข้ามหลังบ้านก็จะจะอยู่แบบหน้าบ้านเราเลย
อ๋อ ครับ
เดินลัดออกหลังบ้านก็ไปเจอบ้านเราเลย
แต่ว่า ก็จอดข้างหลังก็ได้แต่ว่าถ้าทางออกเล็กๆน้อยๆ
อืม ก็คือที่ที่พี่มานารู้เนี่ยคืออ่าเขาบอกหรือว่าเดินมาหายายใจ
ยายใจเนี่ยเด้อไปหาเพิ่น
โอเคยายใจเดินมาหาพี่มานา
เออเพิ่นไปหาเฮ้าเมื่อเช้านี่
อ่า
ไปใส่บาตรแล้วเลยไปเยี่ยมเพิ่นเพิ่นบ่
ครับผม
เออ
อืมอืม
เพิ่นบ่ฮู้จักบ่มาเยี่ยมยายยายก็เลย
นะครับ
ครับผม
ไปหาเพิ่น
คันบ่แนะนำกับบ่รู้จักกันดอก
อืมรู้จักกันนะ
ครับเพิ่นกะ
ฮู้จักกันแน่อันคลิปมันแล้วบ่อันเฮ็ดบ่เป็นคอมเมนต์บ่เป็น
โอ้โห ไม่ <laughs> ต้องคอมเมนต์หรอกยายนะครับถ้ายายดู
ค่ะ
เออ
ผมก็ดีใจแล้ว
เบิ่งเบิดทุกคนเลย
อ่าเห็นไหมนะครับ
ฮะ
ก็ยายก็น่ารักนะแกก็ดูทุกคนแหละแต่แกไม่แกพิมพ์หนังสือ ไม่ได้
พิมพ์เป็นอยู่แต่ว่าถ้าร้านบอกถ้าเขาหนีไปแล้วก็ก็คือลืมในตุ่มที่กด
<laughs> ฮะพิมพ์เป็นอยู่นะ อ่า อืม
เนี่ยอ่ารีสอร์ทที่เราไปดูเมื่อวานคุณยายใจก็บอกแล้ว
คุณยายใจยังไงรีสอร์ทเมื่อวานอ่ะรีสอร์ทร้างอ่ะผมก็ชอบอยู่นะ
รีสอร์ทบ่ แต่ว่าเจ้าของที่เขาไปไทยมาจากจากเจ้านี่เจ้าแรกนี่
อืม
เขาเจ้าอยู่บ้านม่วงหันจักคือหยังยายก็บ่รู้
อืม
ยายแต่รู้แต่ว่า เขาเจ้าเป็นหนี้เป็นหนี้ธนาคาร
ครับ
ใช่ที่ว่าเขามันยึดธนาคารไปให้แต่ว่าเป็นคนบ้านม่วงประมาณนี้แหละ
อ่าเดี๋ยวถามหน่อยก็คือว่าไอ้ตรงที่รีสอร์ทเนี่ยคือ ปัจจุบันเนี่ย มีคนซื้อแล้วนะจากธนาคารใช่ไหม
ค่ะ
อ่าก็แสดงว่ามีเจ้าของแต่ว่าไม่ใช่ของของที่ธนาคาร
อ่า
อืม
นั่นแหละคนบ้านม่วงเลยอะไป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 ซื้อยายกับหูจักน้ำยายแดงดอกยายบ่หูจัก
อืม ครับ อืม
แบบที่ว่าคนที่อันเจ้าของเก่าเขาเนี่ย
ครับ
ก็ลูกเขาเป็นลูกเคยเขาเป็นหมอเนาะลูกสาวเขามาตั้งรีสอร์ทให้พ่อแม่ดูแลบัดนี้เผอิญว่าคนก็บ่ค่อยมักเช่าว่าหยังค่าฟืนค่าไฟค่าหยังก็บ่
อืม ครับ อ่าเข้าใจเพราะว่าผมดูจากทำเลแล้วอ่ามันอยู่ในหมู่บ้านเลยผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเพราะรีสอร์ทส่วนมากจะอยู่ตามข้างทางถนนใหญ่
มันบ่คุ้ม ค่ะ ค่ะมันอยู่เลิก
แต่คราวนี้มันอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยคือเราต้องดูแล้วว่าในหมู่บ้านเนี่ยกำลังทรัพย์พอไหม นะครับเป็นอ่าเป็นชุมชนแบบไหน นะครับแต่
ไม่ จะถามว่า
อืม
มีประวัติไหมใช่ไหม
ไม่ใช่มีประวัติผมผมผมรู้ก็ออกแล้วว่าจริงๆมันอยู่ที่
มันไม่มีคุณยายบอกแล้วไม่มีประวัติ
บ่มีประวัติหยังดอก
มันอยู่ที่รายได้ครับ
อืม
อยู่ที่รายได้
อยู่นำรายได้แบบที่ว่าคน
ชาวบ้านอ่ะ
เออ
บ่ค่อย
เขาเขาก็ต่างมีบ้านอยู่แล้ว
เขาก็ต่อไฟมา
อืม
อืม
สุดสายทางอยู่ทางเขาก็มีไฟ
ใช่ใช่
อืม
บ้านอีกตั้งแต่กี้ว่าแต่เพิ่นเปิด
ไม่มีไม่มีอะไรเลยก็คือ
ครับ
รีสอร์ท
เขาเปิดแล้วก็เขาธุรกิจเขาไปไปต่อไม่
อืม
เออไปต่อไม่ได้
ได้เขาก็เลยยุติ อะไรประมาณนี้
แต่สวยไหมสวยอยู่นะ
กะรี อืม
นะครับสวยอยู่
รีสอร์ทกฤษดาเพิ่นเขียนไว้หั่นก็มีไฟ
นะครับ
อืม
ทรงทรงเขาน่าสวยถ้าเราแต่งดีๆหรือทำดีๆก็น่าอยู่มันไม่ได้น่ากลัวหรอกที่ผมไปเพียงแต่ว่าหญ้ามันรกก็เหมือนอย่างเงี้ย
สูง อืม
นะครับมันก็มีหญ้าอะไรยกรกขึ้นมาบ้าง
อืมใช่อันนี้ก็ ของเราก็มาอยู่ใหม่ก็อย่างนี้แหล้ว
ครับผม
เจ้าของบ้านเขาจัดการให้หมดเลย ก็เลยโอเค
อ๋อ นี่นี่มีมีใบยอด้วยนะครับ
อืม
อืม
รู้สึกว่า
อ๋อก็มีใบ
เอาก็ประมาณนี้ครับทุกคนอยู่ที่แมงกะบี้เอาละว่าจะยังไงเนาะส่วนตัวก็พามา
ประมาณนี้แหละ
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวรอยายใจอ่ะประสานงานอีกทีหนึ่งก็ต้องดู
ดูแล้ว มันเช่าหลังนี้ นะ จะยังไงอีกทีก็รอดูแล้วกันว่าแมงกะบี้จะตัดสินใจเช่าไหม
เพราะยายใจก็ไม่ใช่เจ้าของเนาะก็คือ
จ้ะ
นะครับ
มามา
บ่บ่แม่นเจ้าของ
มาเป็นธุระดูให้
แต่ว่าพาพามานาเว้าสู่มานาฟัง
ครับผม
นะพี่วนา
เพิ่นก็
ก็คือพี่วนาก็แนะนำมาว่าอ่าตรงนี้อยู่ใกล้ๆกันจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่คนละฝั่ง
เออหันหลังให้กันอยู่คนละฝั่ง
คนละฟัง
อืม อยู่คนละฝั่ง
เพราะว่าหลังบ้านหลังบ้านกับหน้าบ้านติดกัน
ครับผม ก็คือถ้าอย่างผมมาเช่าเนี่ยเพื่อนๆของผมก็มาเยี่ยมได้ได้เลยมาหาผมได้เลยด้วยกัน
อืม
ใช่ไหม
ก็สิเป็นหยังเนาะ
ก็เป็นอย่างละ
อ้าว
ฮะ
นะครับหรือว่าเป็น
บ่เป็นหยัง
หรือยังไงไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรก็
บ่มีหยังดอก
อืมอืม
เออ
นี่เด้การห้องน้ำมันก็มีห้องครัวเพิ่นก็มีแต่ว่า
ห้องน้ำก็มีห้องครัวก็มี
แนะนำให้ไปเข้าข้างหลังพื้นที่จะกว้างเพราะว่าข้างหลังจะเป็นที่โล่ง
อืม ก็คือตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเข้ามาตรงนี้เป็นโซนหน้าบ้านเนาะ
เออมัน
เออ
เขาข้างหลัง
ของ
แล้ว
เขาข้างหลังก็ดี
ข้างหน้าเขาเขาทำเขาเรียกมุกเหรออย่างเงี้ย
แบบที่ว่าก็ดี จ้ะหมก
นะครับก็คือเป็นที่กันฝนสาดเป็นที่จอดรถได้
ของเราเห็นไหมเราเราก็ไม่จอดหน้าบ้านเราไปจอดอยู่หลังบ้านเห็นไหมหลังบ้านมันจะเป็นที่โล่งนะ
อืม อืม
อันนี้ก็เหมือนกันหลังบ้านเป็นที่โล่ง
ไปจอดก็ได้ข้างหลังบ้านก็ได้
ครับ
เออหลังบ้านก็เป็นที่โล่ง
แต่ว่ามันหันเป็นป่ารกแน่ทั้งหลังบ้าน
ครับผมแต่อันนี้คือมันมันอยู่ติดกับถนนข้างหน้าเลยเนาะตรงเนี้ย
จ้ะ
อืม
การเลื่อนๆขึ้นมานี่ก็ได้ซุกหัวขึ้นมานี่
นะครับ อืม โอ้มีมีนี่ให้ด้วยถังขยะ
เออมีถังขยะด้วย
เพิ่นมาเก็บอืม
นี่
ซุมื้อใดครับผม
วันศุกร์
ตีมี
ทุกวัน
ศุกร์
ถังขยะ
ศุกร์เนาะ
อาทิตย์
ที่เคยเห็นในขยะ
อ๋อ
นะครับ
อืม
ทุกวันศุกร์อันอัน
ทุกวันศุกร์อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง เพิ่นมาเก็บเนาะ
ขยะ
ก็บ้านเลขที่ก็โอเคเนาะหนึ่งร้อยสองนะครับตรงนี้
ค่ะ
อ๋อหนึ่งร้อยสอง
คือหมู่เก้าไหม
หมู่เก้า
หมู่เก้าบ้านฮองไร่
โอเคก็คือ กุดกุดละคำเนาะ
ห้องไร่นามบ้านห้องไร่แต่ตำบลกุลคำบ้านเดียวนั่นแหละเขาแยกย้ายออก
ตำ อ๋อ ตำบล
อ๋อเขาแยกกันนะ
มา
เอฟ ซี นะหนึ่งร้อยสองนะครับ
อ๋อ ครับผม
หมู่บ้านนี้คือหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง เอฟ ซี นะนะครับ
เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคนครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้เด้อ
อ่ะใครใครจะซื้อตามก็ไม่ว่านะครับหนึ่งศูนย์สองนะครับ
เดี๋ยวขอลงคลิปก่อนนะครับ
เออ นะครับผม
ยังไงฝากสินค้า ที พี Skin Sea Buckthorn พัทนะฮะ
เอฟ ซี
ชามาทิวิตรีอานะ
ดอกดอกพุธด้วย
ไว้ด้วยนะครับนะสั่งซื้อได้ที่ไลน์
ถือว่าเป็นดอกที่ผมชอบอยู่นะ
Official ทีพี Skin นะครับวันนี้พาแมงกะบี้มาดูบ้านนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์
ใจแมวให้แม่เด้อเด้อ บอกมาเขาให้แม่เด้อ
มานาสตอรี่สวัสดีครับผม
ดูดู